อัปเดตเยียวยาเกษตรกรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้คือวันที่ 25 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เกษตรกรจะต้องแจ้งหมายเลขบัญชีรับโอนเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะสำหรับใครที่ยังไม่แจ้งหมายเลขบัญชีรับเงินนะคะ ตรวจสอบสถานะได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com รับเงินรอบเดียว 15,000 บาท ธ.ก.ส.ยังรอเกษตรกรจำนวน 119,979 ราย อย่าพลาดโอกาสรับเงินเยียวยา รีบแจ้งบัญชีภายในวันนี้ด่วน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ วันนี้ 25 กรกฎาคม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.เร่งให้ผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีจนถึงวันนี้ 119,979 ราย รีบเช็คข้อมูลและแจ้งบัญชีผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ภายในวันนี้นะคะ เพื่อรับโอนเงินภายในเดือนกรกฎาคม สามารถแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารใดก็ได้ แต่ดีที่สุดคือแจ้งเลขบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน หากแจ้งภายในกำหนดเวลาจะได้รับเงินรวดเดียว 15,000 บาท แม้จะเลยกำหนดเวลาโอนเงินเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ 3 แล้ว ธ.ก.ส.กำหนดแผนโอนเงินตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม โดยโอนวันละ 1 ล้านราย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ธ.ก.ส.ยังดำเนินการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง รวมผลการโอน 7,747,490 ราย แบ่งเป็นกลุ่มที่ 1 จำนวน 6,763,995 ราย กลุ่มที่ 2 จำนวน 965,657 ราย กลุ่มอุทธรณ์600 กับอีก 9 ราย กลุ่มตกหล่น 17,229 ราย ธ.ก.ส.ได้ส่งคืนข้อมูลให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลังตรวจสอบสถานะกับกระทรวงมหาดไทยพบว่าเดือนพฤษภาคมจำนวน 132,895 ราย เดือนกรกฎาคมจำนวน 3,983 ราย และไม่สามารถโอนได้ 119,979 ราย เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้แจ้งเลขบัญชีรับโอนเงิน ซึ่งสำคัญนะคะ เกษตรกรสามารถเข้ามาแจ้งได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com ด้านเกษตรกรที่ประสงค์ขอคืนสิทธิ์มีจำนวน 300 กับอีก 4 ราย ด่วนๆเลยนะจ๊ะ วันนี้เกษตรกรรีบแจ้งบัญชีรับโอนเงินด่วนจ้า